สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น คลิปวิดีโอที่ครูจะมาสอนกับนักเรียนในเรื่องของรากที่3นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่1นะครับรากที่3ครั้งที่1เรื่องรากที่3จะมีอยู่2วิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่1นะครับ เพราะฉะนั้นเรามารู้จักบทนิยามเลยนะครับ บทนิยามนะครับ ให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ รากที่3ของ a คือจำนวนจริงที่ยกกำลัง3แล้วได้ a นะครับแล้วก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ตัวนี้นะครับ เราอ่านว่ารากที่3ของ a นะครับอ่านว่ารากที่3ของ a ตั้งแต่รากที่3ขึ้นไปนะครับเราจะเขียนลำดับรากไว้ด้วยนะครับ ลำดับรากไว้ด้วย ส่วนรากที่2นะครับเราจะไม่นิยมเขียนนะครับ รากที่2นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไม่เขียนลำดับค่ารากไว้แต่ให้เรารู้ว่า ตัวนี้คือรากที่2นะครับ ตั้งแต่รากที่3เป็นต้นไปนะครับเราจะเขียนลำดับค่ารากเอาไว้ด้วยนะครับเช่นรากที่3นะครับแล้วก็เขียนเลข3นะครับ ของ A รากที่4อย่างนี้นะครับ เราก็ เขียนลำดับ ค่ารากเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะนั้น เรามารู้จักกับ สัญลักษณ์ของรากที่3แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านว่ารากที่3ของ A หรือกรณที่3ของ A นะครับ เพราะนั้นเราก็มารู้จักเกี่ยวกับสัญลักษณ์ในการเขียนรากที่3ไปแล้วนะครับ ทีนี้ครูก็จะแทรกให้เราอีก1ตัวนะครับจากบทนิยามของเรานะครับจากบทนิยาม รากที่3ของ A ทั้งหมดยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ A นะครับ รากที่3ของ A ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับมีค่าเท่ากับ A นะครับ สมบัตินี้นะครับเราจะได้นำเอาไปใช้ในโอกาสถัดไปนะครับ นี่นะครับจะได้ใช้ต่อไป ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างของ รากที่3บ้างนะครับ3เป็นรากที่3ของ27นะครับเหตุผลเพราะอะไร ก็เนื่องจาก3ยกกำลัง3แล้วได้เท่ากับ27นั่นเองนะครับ ลบ5เป็นรากที่3ของลบ125เนื่องจากลบ5ยกกำลัง3นั้นเท่ากับลบ125นะครับ มาดูทศนิยมบ้างนะครับ 0.1 0.1 เป็นรากที่3ของ 0.001 นะครับก็เนื่องจาก 0.1 ยกกำลัง3ก็คือ 0.001 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเลขยกกำลังแล้วจากบทที่1ที่เราเรียนมานะครับตัวนี้3ยกกำลัง3ก็คือ3คูณกัน3ตัวนะครับ ลบ5ยกกำลัง3นะครับก็คือลบ5คูณกัน3ตัวเหมือนกัน นะครับ ก็ จากบทนิยามนะครับเราก็จะได้ตัวอย่างตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็คงจะ พอที่จะเข้าใจบ้างนะครับ ต่อไป ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างที่1จงหารากที่3ของลบ729นะครับ ทีนี้เราก็มาหาดูว่าจำนวนใดที่ยกกำลัง3แล้วได้เท่ากับ ลบ729นะครับ จาก ลบ729ก็คือ ลบ3คูณกันอยู่3ตัวนะครับ ลบ3ขออภัยครับลบ9คูณกันอยู่3ตัวก็คือ ลบ9ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ ดังนั้นรากที่3ของลบ729ก็คือลบ9นะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้มาดู ตัวอย่างที่ เป็นเศษส่วนบ้างนะครับ ตัวอย่างที่2จงหา รากที่3ของ 8ส่วน27นะครับ8ส่วน27ก็เนื่องจากนะครับรากที่3ของ8ส่วน27นะครับ เราก็มาหา จำนวนที่ยกกำลัง3หรือคูณกัน3ตัวนะครับ8ก็คือ2คูณกัน3ตัว27ก็คือ3คูณกันอยู่3ตัว นะครับ หรือพูดอีกหนึ่งครั้งว่า8ก็คือ2คูณ2คูณ2ส่วน27 27ตัวนี้นะครับก็คือ3คูณ3คูณ3นั่นเองนะครับ ต่อมา เราก็มาสามารถ จัด ให้อยู่ในรูปของเศษส่วน นะครับให้เป็นอยู่3เศษส่วนนะครับ ก็จะได้เป็น2ส่วน3ตัวที่1 2ส่วน3ตัวที่2 2ส่วน3ตัวที่3นะครับ พอจัดให้เป็นเศษส่วนเรียบร้อยจะเห็นว่า2ส่วน3นะครับจะมีอยู่3ตัว ถ้ามี3ตัวเราสามารถทำให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ก็คือ รากที่2ขออภัยครับรากที่3ของ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ จากบทนิยามนะครับในสไลด์ที่1นะครับก็ รากที่3ของ2ส่วน3ยกกำลัง3ก็จะเท่ากับ2ส่วน3นั่นเอง นะครับ ดังนั้นรากที่3ของ8ส่วน27ก็คือ2ส่วน3นะครับตอบ2ส่วน3นะครับในสไลด์นี้นะครับ มาดูตัวอย่างที่เป็น ทศนิยมบ้างนะครับ ตัวอย่างที่3จงหา รากที่3ของลบ 0.008 ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า ลบ 0.008 ก็คือ ลบ 0.2 ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ รากที่3ของ0รากที่3ของลบ 0.2 ยกกำลัง3นะครับ ก็จะเป็นลบ2กับลบ 0.2 นะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบลบ 0.2 ต่อมานะครับตัวอย่างที่ 4 จงหารากที่ 3 ของ 18 จงหารากที่ 3 ของ 18 ตัวนี้นะครับ เราก็มาพิจารณาดูแล้วนะครับว่า ไม่มีจำนวนเต็มใดนะครับไม่มีจำนวนเต็มใด ที่ยกกำลัง 3 แล้วได้เท่ากับ 18 นะครับ ได้เท่ากับ 18 แต่ 18 นี้นะครับเราพิจารณาอยู่แล้วว่ามันจะอยู่ระหว่าง 2 ยกกำลัง 3 แล้วก็ 3 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมครับ ตัวนี้ 2 ยกกำลัง 3 มีค่าเท่ากับ 8 นะครับ แล้วก็ 3 ยกกำลัง 3 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 27 นะครับ เพราะฉะนั้น 18 จึงอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ไม่มีจำนวนเต็มใดที่ยกกำลัง 3 แล้วได้เท่ากับ 18 ดังนั้นเวลาเราตอบนะครับให้เราตอบ ติด ค่ารากได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงถือว่า รากที่ 3 ของ 18 ตัวนี้ที่เราเขียนเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นค่ารากที่ 3 ของ 18 ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับก็คือรากที่ 3 ของ 18 ไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่เป็นเศษส่วนบ้างนะครับ จงหารากที่ 3 ของ 4 ส่วน 9 นะครับ4 ส่วน 9ตัวนี้นะครับเนื่องจากไม่มีจำนวนตรรกยะใด ที่ยกกำลัง 3 แล้วได้เท่ากับ4 ส่วน 9 นะครับ ไม่มีจำนวนตรรกยะ ตัวใดเลยนะครับที่ยกกำลัง 3 แล้วเท่ากับ 49 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเหมือนกันนะครับก็คือตอบให้อยู่ในรูปของ สัญลักษณ์รากที่ 3 ได้เลยนะครับดังนั้นนะครับดังนั้น รากที่ 3 ของ 4 ส่วน 9 ตัวนี้นะครับเป็นรากที่ 3 ของ 4 ส่วน 9 เราตอบแค่ติดค่ารากอย่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนได้ลองทำนะครับ ก็มีอยู่ 2 ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับเอาแบบง่ายๆจงหารากที่ 3 ของจำนวนต่อไปนี้นะครับข้อ 1 27 นะครับข้อ 2 40ข้อ 3 512 นะครับ แล้วก็ข้อ 2 จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 รากที่ 3 ของ 125 ข้อ 2 ลบรากที่ 3 ของลบ 8 ข้อ 3 รากที่ 3 ของ 27 ส่วน 512 นะครับ ก็ให้นักเรียนได้ฝึกทำ นะครับ แล้วก็ทำส่งครู ในชั่วโมงเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ